ความขัดแย้งในภูมิภาคตะวันออกกลางมีแนวโน้มขยายวงกว้างมากขึ้นนะครับหลังจากปากีสถานได้เปิดฉากโจมตีเข้าไปในดินแดนของอิหร่านในวันนี้การโจมตีครั้งนี้เกิดขึ้นเพียงหนึ่งวันหลังจากอิหร่านโจมตีจังหวัดบาลูจิสถานหวังทำลายฐานที่มั่นของกลุ่มติดอาวุธซุนนีในปากีสถานครับ สิ่งปลูกสร้างในหมู่บ้านใกล้เมืองซาราวันจังหวัดซิสถานและบาลูจิสถานของอิหร่านได้รับความเสียหายอย่างหนักหลังจากกองทัพปากีสถานโจมตีด้วยโดรนและจรวดพุ่งเป้าสังหารนักรบของกองทัพปลดปล่อยบาลูจิสถาน แถลงการของกระทรวงการต่างประเทศปากีสถานระบุว่าปากีสถานได้โจมตีแหล่งกบดานของกลุ่มก่อการร้ายในเมืองซาราวันโดยการกระทำครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อปกป้องผลประโยชน์แห่งชาติแม้ว่าปากีสถานจะเคารพอธิปไตยของอิหร่านก็ตาม ขณะที่รักษาการนายกรัฐมนตรีปากีสถานได้เดินทางกลับประเทศทันทีหลังจากความตึงเครียดในภูมิภาคมีแนวโน้มทวีความรุนแรงมากขึ้น
Action was taken in light of credible intelligence of impending large-scale terrorist activities against Pakistan by these terrorists. This action is a manifestation of Pakistan's unflinching resolve to protect and defend its national security against all threats. The Prime Minister of Pakistan, Anwaar ul Haq Kakar, who is currently in Davos to attend the fifty-fourth annual meeting of the World Economic Forum, has decided to cut short his visit in view of the ongoing developments.
نیروی انتظامی استاندار سیستان و بلوچستان درباره صدای انفجاری که بامداد امروز در سراوان شنیده شد گفت چند منطقه در نزدیکی مرز با پاکستان
สื่อทางการ อิหร่านรายงานว่าการโจมตีในครั้ง นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิต เก้า คนนะครับในจำนวนนี้เป็นเด็ก สี่คนผู้หญิงสามคน และผู้ชายอีกสองคน กระทรวงมหาดไทย อิหร่านระบุว่า
هدف قرار گرفت که در این حادثه سه زن و چند کودک تبعه غیر ایرانی
ผู้เสียชีวิตเป็นพลเมือง ต่างชาติ และสื่อทางการอิหร่าน บอกว่าผู้เสียชีวิตเป็นชาว
جان.
ปากีสถาน
اما جمهوری اسلامی ایران خواستار توضیح فوری مقامات پاکستان درباره
ทางการอิหร่านได้ประณามการโจมตีและเรียกอุปทูตอิหร่าน เข้าพบ เพื่อประท้วงและขอคำอธิบายเกี่ยวกับการโจมตีจากรัฐบาลปากีสถานด้วยครับ จังหวัดซิสถานและบาลูจิสถานตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของอิหร่านเผชิญกับความวุ่นวายจากกลุ่มอาชญากรรมและกลุ่มติดอาวุธมาเป็นเวลานานนะครับการโจมตีในครั้งนี้เกิดขึ้นหนึ่งวันหลังจากอิหร่านได้โจมตีบาลูจิสถานพุ่งเป้าทำลายฐานที่มั่นของกลุ่มจาอิชอัลอัดในพื้นที่บริเวณดังกล่าวทางการอิหร่านได้ประกาศขึ้นบัญชีให้จาอิชอัลอัดเป็นกลุ่มก่อการร้ายหลังก่อเหตุระเบิดและลักพาตัวตำรวจชายแดนอิหร่านหลายครั้งด้วยกัน โดยเมื่อวานนี้ปากีสถานก็ได้เรียกตัวทูตประจำกรุงเตหะรานเดินทางกลับประเทศและไม่อนุญาตให้ทูตอิหร่านประจำกรุงอิสลามบัดเดินทางเข้าประเทศด้วยครับ ปากีสถานและอิหร่านต่างก็กล่าวหาอีกฝ่ายว่าให้ที่พักพิงกลุ่มติดอาวุธเพื่อก่อเหตุโจมตีตามพื้นที่บริเวณแนวพรมแดนของทั้งสองประเทศมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ด้านโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนออกมาแสดงความพร้อมในการไกล่เกลี่ยความขัดแย้งครั้งนี้และเรียกร้องให้ใช้ความอดทนอดกลั้นไม่ให้ความขัดแย้งลุกลาม
中方真诚希望双方能够克制，避免局势紧张升级。呃，如果双方有，中方真诚希望双方能够保持冷静克制，避免局势紧张升级。
呃，如果双方有需要的话，我们也愿意为缓和事态发挥建设性的作用。
การเผชิญหน้าของทั้งสองประเทศกำลังสร้างความกังวลไม่น้อยครับ เพราะปากีสถานมีหัวรบนิวเคลียร์อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หัวรบ ขณะที่อิหร่านก็กำลังเร่งพัฒนาโครงการนิวเคลียร์ของตัวเอง อุณหภูมิความขัดแย้งในตะวันออกกลางกำลังคุกรุ่นมากขึ้นเรื่อยๆ หลังจากอิหร่านโจมตีฐานที่มั่นของกองกำลังติดอาวุธในอิรักและซีเรียเมื่อช่วงต้นสัปดาห์ โดยการโจมตีเป้าหมายในอิรักและซีเรียถือเป็นการเดินเกมตอบโต้หลังจากอิหร่านเผชิญเหตุระเบิดฆ่าตัวตายสองครั้งซ้อนในเมืองเคอร์มาน และเหตุการณ์ดังกล่าวก็เข้าขั้นเลวร้ายที่สุดในรอบ สี่สิบห้า ปีนะครับ ส่งผลให้ประชาชนชาวอิหร่านเสียชีวิตกว่า แปดสิบ คน และได้รับบาดเจ็บอีกเป็นจำนวนมากครับ ท่ามกลางความตึงเครียดระหว่างอิหร่านกับประเทศเพื่อนบ้าน สาม ประเทศในภูมิภาค อุณหภูมิในทะเลแดงก็ยังไม่มีแนวโน้มจะคลายความรุนแรงลงเช่นเดียวกันครับ
شفت شوف على ضربة.
นี่เป็นภาพแสงไฟที่สว่างวาบเหนือท้องฟ้าเมืองดามาทางตะวันตกของเยเมนนะครับ บทสนทนาในคลิประบุว่าเป้าหมายการโจมตีเป็นฐานของกองทัพ
من اللي يضرب؟
กระทรวงกลาโหมสหรัฐเองก็ยืนยันการโจมตีฐานที่มั่น
أيوه،
กลุ่มฮูตีเป็นครั้งที่สี่
مدرسة الحرس،
นับตั้งแต่สหรัฐและอังกฤษได้เปิดฉากโจมตีครั้งแรกเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา
الشرطة
กองบัญชาการภูมิภาคเอเชียกลางและตะวันออกกลางหรือเซนต์คอมของสหรัฐระบุว่าการโจมตีในครั้งนี้สามารถทำลายขีปนาวุธได้ประมาณ สิบสี่ ลูก การขยับตัวของสหรัฐเกิดขึ้นหลังจากเรือสัญชาติอเมริกันถูกโจมตีในอ่าวเอเดน แต่ลูกเรือทั้งหมดไม่ได้รับอันตรายจากการโจมตีของกลุ่มฮูตีนะครับ และการแลกหมัดกันระหว่างสหรัฐกับกลุ่มฮูตีในน่านน้ำทะเลแดงก็เปิดฉากขึ้น
Good afternoon, everyone.
หลังจากสหรัฐจัดให้กลุ่มฮูตี
I have a few comments.
อยู่ในบัญชีกลุ่มก่อการร้ายอีกครั้ง
Earlier today, the Secretary of State announced the designation of the Houthis as a specially designated global terrorist.
หลังจากเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ดรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐ เคยถอดกลุ่มฮูตี
Effective February sixteenth, for threat the United States with allies and partners around the world has made clear that there must be consequences for those attacks.
ออกจากบัญชีนี้เพื่อ เปิดทางให้ความ ช่วยเหลือด้าน มนุษยธรรมแก่ชาวเยเมน
And today, for the past several weeks, the United States, with allies and partners around the world, has made clear that there must be consequences for those attacks. And today's des- designation follows on our military action last week to hold the Houthis accountable for their actions.
การเผชิญหน้าในแนวรบทะเลแดงจึงมีแนวโน้มร้อนแรง มากขึ้น
القرار الأمريكي بتصنيف أنصار الله في لائحة الإرهاب الأمريكية يأتي خدمة للكيان الصهيوني
เนื่องจากกลุ่มฮูตีก็มองว่าการกระทำของสหรัฐ ในครั้งนี้เข้าข่ายหักหลังกลุ่มฮูตี ด้วย ครับ
ودعما له في استمرار.